สวัสดีครับ ข่าวบันเทิง News มาแล้วครับ แม่สิตางศุ์บอกโดนมนต์ดำ ถูกวิญญาณตามหลอกหลอน ทำงานหาย เลิกผัว ทำเอาตกใจกันสนั่นเมื่อแม่สิตางศุ์หรือสิตางบัวทอง นักแสดงและเน็ตไอดอลประเภท2ชื่อดัง เจ้าของวลีฮิตส้มหยุดและสวัสดิ์ต่อไม่รอแล้วนะ เดินทางไปยังสำนักร่างทรงย่านอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อขอให้ร่างทรงจิตอาสาช่วยประกอบพิธีสะเดาะเคราะห์ หลังเชื่อว่าตนเองกำลังเผชิญกับมนต์ดำและถูกวิญญาณตามรังควาน ส่งผลให้ชีวิตประสบกับมรสุมรุมเร้า ทั้งเรื่องงานการเงินและความรัก โดยแม่สิตางศุ์บอกว่าช่วงหลังมานี้รู้สึกสับสนอย่างหนัก งานเริ่มหายรายได้ลดลง แถมยังเลิกรากับสามีที่คบกันมานานเกือบ 20 ปี ปัจจุบันต้องใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังกับสุนัขเพียง2ตัว เธอเผยว่าเคยเดินทางมาขอความช่วยเหลือจากร่างทรงที่นี่มาก่อน และชีวิตก็กลับมาดีขึ้นช่วงหนึ่ง แต่พักหลังสิ่งต่างๆกลับเลวร้ายลงอย่างน่าประหลาด เชื่อว่าอาจมีวิญญาณไม่ดีตามหลอกหลอน ด้านร่างทรงจิตอาสาเปิดเผยว่าชีวิตแม่สิตางศุ์กำลังตกต่ำอย่างเห็นได้ชัด ถึงขั้นต้องมาอาศัยอยู่ด้วยกันที่สำนักร่างทรง สาเหตุหลักน่าจะมาจากการที่แม่สิตางศุ์เคยรับปากว่าจะช่วยเหลือผู้อื่นหลังได้รับความช่วยเหลือจากการทำพิธีในครั้งก่อน แต่กลับไม่ทำตามที่สัญญาไว้ โดยแม่สิตางศุ์เคยตอบกลับว่าฉันเป็นดาราฉันไม่ทำแบบนั้นหรอก เดี๋ยวคนหาว่าฉันบ้า หลังจากนั้นชีวิตของแม่สิตางศุ์ก็เริ่มพังทลายลงอย่างต่อเนื่อง เธอถึงกับโทรมาร้องไห้ปรึกษาตัดสินใจกลับมาขอให้ร่างทรงช่วยทำพิธีอีกครั้ง เพื่อให้เทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองชีวิตให้ดีขึ้นอีกครั้ง ในขณะนี้แม่สิตางศุ์ยังคงอยู่ระหว่างการทำพิธี และขอพลังบุญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อปลดปล่อยจากสิ่งที่ไม่ดีและเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง โดยแฟนๆหลายคนยังคงให้กำลังใจ และหวังว่าเธอจะกลับมายืนหยัดได้อย่างสวยงามเหมือนเดิม ข้อคิดเห็นของเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า 1. แม่สิตางศุ์เป็นนักแสดงและเน็ตไอดอลสาวประเภท2 ไปสำนักร่างทรงย่านอำเภอพระประแดงเพื่อให้ร่างทรงจิตอาสาช่วยประกอบพิธีสะเดาะเคราะห์ หลังจากเชื่อว่าตนกำลังเผชิญกับมนต์ดำและถูกวิญญาณตามรังควานเป็นความเชื่อส่วนบุคคล 2. เลิกรากับสามีที่คบกันมานานเกือบ 20 ปี ปัจจุบันใช้ชีวิตตามลำพังกับสุนัขเพียง2ตัว 3. ความเชื่อของแต่ละคน ชีวิตแม่สิตางศุ์กำลังตกต่ำอย่างเห็นได้ชัด ถึงขั้นต้องมาอาศัยอยู่ด้วยกันที่สำนักร่างทรง คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อคลิปนี้เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ข่าวบันเทิง News ข่าวเรื่องราวของคนดัง มีมาให้รับชมกันทุกวันครับ